นครปฐมที่ดินเปล่าๆยังไม่สร้างอะไรเนี่ยปรากฏว่าราคาที่ดินขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ประธานโทษจัดห้าอันดับแรกโซนปทุมธานีลาดหลุมแก้วสามโคกแผ่วเหลือเกินราคาที่ดินเปล่าขึ้นแค่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว นครปฐมที่ดินเปล่าๆยังไม่สร้างอะไรเนี่ยปรากฏว่าราคาที่ดินขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ประธานโทษจัดห้าอันดับแรกโซนปทุมธานีลาดหลุมแก้วสามโคกแผ่วเหลือเกินราคาที่ดินเปล่าขึ้นแค่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์หรือว่า อาร์ อี ไอ ซี นะครับได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของราคาที่ดินเปล่า ทั้งกรุงเทพทั้งปริมณฑลนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยโซนไหนไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยที่มีราคาถีบตัวของราคาที่ดินเปล่าเพิ่มขึ้นมากที่สุดก็จัดอันดับมาทั้งหมดห้าอันดับแรกนะครับผลก็ปรากฏว่าพอจัดออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะกลายเป็นที่ดินนครปฐมฮะเมื่อก่อนนี่นนทบุรีนะสมุทรปราการนะสมุทรสาครนี่ไกลไปหน่อยนะฮะปทุมธานีนี่ขยับมาอีกนิดนึงนะฮะแต่ตอนนี้ไปถึงนครปฐมกลายเป็นว่าราคาที่ดินเปล่าของนครปฐมเนี่ยนะครับมีการเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆนะนักภาษาอสังหาริมทรัพย์เขาบอกขยายตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในราคาที่ดินเปล่านะครับโอ้ทำไมเพิ่มขึ้นแรงและเร็วขนาดนั้นนะฮะต่อมานะครับอันดับที่สองกลับกลายมาอยู่ที่กรุงเทพและโซนไหนรู้ไหมฮะเป็นกรุงเทพชั้นในนะครับเป็นกรุงเทพชั้นในก็จะมีหลายเขตนะครับเช่นเขตจตุจักรเขตห้วยขวางหรือที่เรียกว่ามณฑลไทกัวเนี่ยนะฮะต่อด้วยเขตยานนาวาวัฒนาคลองเตยพญาไทบางคอแหลมป้อมปราบศัตรูพ่ายบางซื่อดินแดงราชเทวีบางรัก ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเขตกรุงเทพชั้นในนะครับอัตราที่ดินราคาเปล่าของอันดับสองจะอยู่พวกนี้คือกรุงเทพกับโซนชั้นในเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ทราบนะ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ขี้เรนะครับต่อมาครับอันดับสามนะฮะราคาที่ดินเปล่าที่ขึ้นเป็นอันดับสามก็คือสมุทรสาคร นะฮะสมุทรสาครปรากฏว่าราคาที่ดินเปล่าแถวสมุทรสาครเนี่ยรวมๆกันเลยนะขึ้น สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาอันดับสี่ครับก็คือโซนตลิ่งชันบางแคภาษีเจริญหนองแขมทวีวัฒนาธนบุรีคลองสานบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่สรุปแถบฝั่งธนทั้งหมดเนี่ยนะฮะราคาที่ดินเปล่าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอันดับที่สี่ประมาณ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดูอย่างนี้ก็แสดงว่าโซนพระนครเนี่ยนะฮะมีแม่น้ำเจ้าพระยาขวางกั้นและโซนพระนครเนี่ยก็ยังมีราคาที่ดินเปล่าเพิ่มสูงขึ้นถีบตัวมากกว่าฝั่งทางด้านของธนบุรีนะครับและสุดท้ายตกกันที่อันดับที่ห้าเนี่ยขึ้นน้อยที่สุดเลยก็คือโซนที่ดินปทุมธานีลาดหลุมแก้วสามโคกนะครับปรากฏว่าอัตราที่ดินแถวนี้ที่ดินเปล่าเนี่ยขึ้นแค่ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าทำไมนครปฐมเนี่ยโซนราคาที่ดินเปล่าถึงได้ไปได้ดีขนาดนั้นด้วยเหตุผลก็ชัดเจนเลยนะครับคืออะไรทราบไหมฮะ โครงการส่วนต่อขยายระบบขนส่งมวลชนขยายออกรอบนอกโดยเฉพาะส่วนต่อขยายที่จะมีมากยิ่งขึ้นทีนี้การขยายตัวออกไปตรงรอบนอกนี่นะครับปรากฏว่าชานเมืองกรุงเทพมหานครและและปริมณฑลเนี่ย ราคาที่ดินหนึ่งยังไม่แพงเท่ากับโซนที่เป็นไข่แดงหรือว่าโซนใจกลางของกรุงเทพมหานครหรือแน่นอนครับโซนที่ขึ้นไปทางฝั่งนครปฐมเนี่ยนะฮะอัตราการถีบเร่งตัวสูงขึ้นเนี่ยก็ยังมีราคาส่วนต่างของราคาที่ดินเปล่าเนี่ยไม่ได้แพงนะครับพูดง่ายๆฮะยังถูกกว่าทางด้านของอะไรฮะโซนสมุทรปราการกับโซนสมุทรสาครนะฮะซึ่งตรงนั้นน่ะอาจจะหาที่กันยากลำบากเพราะโรงงานตั้งกันเยอะโครงการก็ขึ้นกันเยอะไปแล้วสิ่งสำคัญที่น่าสนใจก็คือการขยายตัวเมืองซึ่งตอนนี้ขยับทิศขึ้นไปทางนครปฐมนะครับและน่าสนใจก็คือว่าเมื่อราคาไม่สูงเนี่ยนะฮะ นักพัฒนาบริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็พร้อมครับว่าถ้าอยู่นอกเมืองแล้วแล้วก็นะฮะบ้านเดี่ยวน่าจะมามากกว่าพวกประเภททาวน์เฮาส์คอนโดหรือว่าบ้านแฝดหรือทาวน์โฮมนะครับเพราะเนื่องจากอะไรครับอยู่ชานเมืองมีที่เป็นของตัวเองและความใฝ่ฝันของคนทุกคนผมเชื่อว่าอยากมีบ้านเดี่ยวในในในชีวิตของตัวเองอยู่แล้วและอาศัยอะไรระบบขนส่งมวลชนกลับเข้ามาทำงานภายในเมืองนะครับซึ่งทุกวันนี้เราก็จะเห็นทั้งทางด่วนส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้านะครับหรือเป็นทางยกระดับควบคู่ไปกับถนนเส้นทางเดิมอันนี้ก็ถือว่ามีกันเยอะแยะมากมายนะฮะอย่าลืมตอบคำถามนะฮะท่านผู้ชมมั่นใจไหมครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ จะ ฟื้นตัวจะขยายตัวจนกระทั่งกระทรวงการคลังนั้นปรับตัวเลขเศรษฐกิจ จี ดี พี ประเทศไทยแถลงเช้านี้ขึ้นไปเป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวขึ้นไปแตะ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งเลยถ้าใครเชื่อพิมพ์เชื่อถ้าใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อนะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเราก็จะเห็นทีนี้มองพอการแผนที่ภาพชัดเลยนะฮะราคาที่ดินเปล่าที่ขยายตัวเยอะการเกิดโครงการในแนวราบมันก็จะเยอะแต่ถ้าการเกิดโครงการในแนวตั้งหรือแนวสูงอันนี้ก็จะกลับมาในตรงบริเวณที่เป็นโซนไข่แดงนะครับหรือที่ดินราคาแพงเดี๋ยวนี้นะฮะขับไปแถวสีลมบางรักคลองเตยแถวเนี้ยเดี๋ยวนี้มีแต่คำติดหูติดปาก mix use mix use เนี่ยนะฮะหมายถึงว่าอาคารที่เป็นแท่งๆสร้างกันขึ้นมาเนี่ยสามารถออกแบบให้การใช้งานได้มากกว่าการเป็นอาคารสำนักงานหรือออฟฟิศ ผสมปนเปกันอยู่เลยนะฮะเพื่อให้คุ้มกับอะไรราคาที่ดินเพื่อให้คุ้มกับอะไรราคาพัฒนาเพื่อให้คุ้มกับอะไรราคาขายเพื่อให้คุ้มกับอะไรถ้าซื้อเพื่อการลงทุนเพราะว่าที่มันแพงเพราะฉะนั้นคนและประอย่างหนึ่งพฤติกรรมของคนในเมืองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เป็นแบบประเภท mixed behavior คือเป็นแบบพฤติกรรมแบบผสมปนเปกันหมดเลยนะฮะการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนแบบเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปออกฟิตเนสเดี๋ยวจะไปเที่ยวสวนเดี๋ยวก็จะทำงานบ้างแล้วเดี๋ยวก็จะมีออฟฟิศด้วยเอาแบบประเภทไม่ต้องออกไกลมากมายไม่ต้องออกจากตัวตึกมันก็เลยเป็นแบบ mixed use นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็คงจะต้องแสดงความยินดีกับชาวนครปฐมนะฮะว่าท่านมีราคาที่ดินเปล่าที่มีราคาขยายตัวเพิ่มสูงสุดติดหนึ่งในห้าอันดับแรก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครมีที่แถวนั้นก็โอ้นะน่าจะเตรียมตัวกันได้นะครับสำหรับการพัฒนากันนะครับ